สวัสดีครับ วันนี้ก็รีวิวเครื่องเกมนะครับ Nintendo นะครับ DSi นะครับ LL นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นจอใหญ่นะครับ ก็สภาพเครื่องนะครับ เครื่องสภาพดีนะครับ ริ้วรอยน้อยนะครับ ก็ตามคลิปเลยนะครับ นี่ครับ ปากกาจะไม่มีนะครับ ตัวนี้จะใส่ให้เป็น 3D XL นะครับ ใส่เข้าไปแทนใส่ได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ รอยน้อยนะครับ แทบจะไม่เห็นเลย ครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นคราบนิ้วนะครับ ด้านในนะครับ จอใสนะครับ โอเคนะครับ ก็สวยครับ เครื่องสวย 90 กว่า 90% ขึ้นนะแน่นอนนะครับ ก็อุปกรณ์ที่มีให้นะครับ ก็จะมี สายชาร์จเป็น USB นะครับ เสียบชาร์จ ด้านหลังตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้อะแดปเตอร์นะครับ ของโทรศัพท์รุ่นอะไรก็ได้ครับ เสียบชาร์จ แต่มีสายเดียวครับ ไม่มีอะแดปเตอร์ให้นะครับ หาอะแดปเตอร์ของ Samsung ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไฟไทยนะครับ ก็เช็คการใช้งานไม่มีอะไรมากนะครับ เปิดเครื่องเล่นได้เลยนะครับ เครื่อง แปลงให้แล้วนะครับ มีเกมให้ประมาณ 70 กว่าเกมนะครับ น่าจะไม่ถึง 70 ครับ เกือบ 70 นะครับ 60 กว่า เมมมีให้4 จิกนะครับ ก็คือลงเกมไว้ให้ในนี้นะครับ เมมเป็นเมมเดิมนะครับ ของแท้ญี่ปุ่นนะครับ โตชิบะ ใครอยากจะไปเพิ่มก็เพิ่มได้ครับ เพิ่มสัก 16 หรือ 32 ก็ได้ครับก๊อปถ่ายใส่เมมตัวนั้นไปครับ แนะนำสำรองก่อนนะครับ ถ้าจะลงเกมเพิ่มอะไรเงี้ยสำรองไฟล์ไว้ที่คอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ พอเครื่องแปลงนะครับ อาจจะมีปัญหาครับ ถ้าเกิดไม่สำรองไว้แล้วเกิดไปใส่ไฟล์มั่วอะไรขึ้นมาครับ อาจจะมีปัญหานะครับ แต่ถ้าเล่นปกติไม่เปลี่ยนเกมอะไรก็ตามนั้นนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ก็เปิดได้เลยครับดาวิก นี่ครับ ก็จะเข้าก็คือรันไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เข้าโปรแกรมเพื่อเล่นเกมได้เลย มี60 กว่าถึง 70 เกมครับ ไม่ได้นับครับ ประมาณ 69 ครับ 69 ถึง 70 เนี่ย เกมก็ตามนี้นะครับ ครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ เรียบร้อยครับ ก็ มาริโอ คอนท่า โปเกมอนก็ลงมาให้นะครับ ก็เดี๋ยว test เกมนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าหน้าจอสักเกมหนึ่งนะครับ เกมอะไรดีเกมนี้ ง่ายๆ มีปรับเสียงนะครับ อันนี้เปิดเสียงสุดนะครับ อันนี้เบาเสียง ก็ไม่มีอะไรมากครับ เปิดเสียงเบาเสียง นะครับ ปุ่มปกติดีนะครับ นะครับปุ่มกระโดดจริงนะครับ เสียงระเบิด สัมผัสนะครับ สัมผัสปกตินะครับ ใช้นิ้วก็ได้ครับ หรือปากกาก็ได้นะครับ แต่ผมใช้นิ้วว่า ฟิล์มอันนี้ไม่ได้ติดนะครับ ไม่มีฟิล์มนะครับ ข้อมูลไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับ ก็ test แล้วเล่นปกตินะครับ ก็ปิดเครื่องก็เปิดเครื่องใหม่เพื่อจะเปลี่ยนเกมนะครับ แล้วก็จะมีลง อีมูไว้ให้นะครับ ประมาณ 100-200 เกมนะครับ เป็นเกมเล็กๆนะครับ เป็นพวกเกมบอยคัลเลอร์ เกมบอยขาวดำอะไร Family Com นะครับ ก็วิธีนะครับ ก็คือกด B นะครับ ออกมาครับ แล้วก็จะลงมาให้ GB นะครับ ตัวนี้ ลองกดเข้าไปครับ กด A เนี่ยครับ ก็จะเป็นเกมบอย สีนะครับ กับขาวดำ เดี๋ยวลอง test นะครับ สักเกมหนึ่ง เกมไฟล์เสียนะครับ อันนี้เป็นขาวดำนะครับ เนี่ยครับ ใครที่ชอบเล่นเกมเก่าก็แนะนำครับ เปลี่ยนเกมผมไม่แน่ใจนะครับ เพิ่งจะเปลี่ยนเกมในนี้ได้ แต่จะงงนิดนึงนะครับ ถ้าเข้าแบบนี้ครับ แนะนำปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ ได้แต่โหลดอย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยครับ เข้าไปที่ ROM นะครับ แล้วก็ GB ไม่ขึ้นเนาะ น่าจะไม่ใช่ครับ แนะนำปิดเครื่องเปิดใหม่ ง่ายดี อันนี้เป็นสีนะครับ เกมบอยแบบ Color เกมบอยสี อ่ะ ออกก่อน งง รีเซ็ตใหม่ เกมนี้เกมอะไรไม่รู้ ไปดีกว่า เดี๋ยวลอง อ่ะ อันนี้ครับ เป็นได้ เกมเมื่อกี้เกมอะไรไม่รู้นะ โอเค อันนี้ Color ครับ ปลูกผัก โอเคครับ ขอข้ามเลยแล้วกันนะครับ ต่อไปก็จะมีอีก Super Famicom Game FR ครับ ก็กด B ออกมานะครับ ก็จะลงไว้ที่ตัวนี้ครับ N N E S เนี่ยครับ เยอะอยู่ครับ อ่ะ ลองดูนะครับ สักเกมหนึ่ง โอเคครับ ก็ข้ามเลย ส่วนวิธีนะครับ ถ้าอยากใช้เล่นตลับนะครับ ก็ต้องตั้งค่านะครับ เพราะว่าเปิดอย่างเงี้ย มันก็จะรันให้แบบนี้เลยครับ เข้าหน้าจอ ใครที่อยากแบบอาจจะใช้ตลับเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องไปตั้งค่านะครับ อันนี้สำหรับแบบ เผื่อให้เด็กเล่นนะครับ มันก็จะเข้าง่ายกว่า ขอปิดนะครับ ก็วิธีนะครับ กด power แล้วกด A นะครับ เพื่อตั้งค่าที่จะเล่นแผ่นนะครับ แล้วเข้ามาตัวนี้นะครับ กด1ทีนะครับ แล้วกด1ทีนะครับ กด A เสร็จแล้วเข้ามาตัวนี้นะครับ กด A 1ทีนะครับ แล้วก็ save เสร็จแล้วปิดเครื่องนะครับ แล้วเปิดใหม่ ก็จะเข้าเมนูหลักนะครับ อาจจะเป็น R4 ก็ได้นะครับ หรือแผ่นตลับเกมของเครื่องมันโดยเฉพาะนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เกมก็จะโผล่มาโอเคนะครับ ก็ น่าแล้วครับ ก็ กลับอย่างนี้โอเคครับ ถ้าก็จะกลับไปเล่น ของเมมนะครับ ก็กดเหมือนเดิมครับ เปิดเครื่องแล้วกด A พร้อมกัน แล้วกลับ มาที่ตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ1ทีนะครับ แล้วกด A 1ทีนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ มาที่ตัวนี้นะครับ กด A 1ทีนะครับ แล้วก็ เลื่อนลงมาแล้วกด A save นะครับ ออก แล้วปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวลองเปิดใหม่นะครับ แต่ร้านจะตั้งค่าไว้ที่อย่างนี้นะครับ ง่ายกว่าครับ ก็เล่นได้ปกติครับสำหรับเล่นผ่านเมมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ วันนี้รีวิวเท่านี้นะครับ ใครลูกค้าที่ใดที่สนใจจะสั่งนะครับ ก็จะแปะลิงก์ lazada ไว้ให้นะครับ ใครจะสั่งในเพจก็ได้ครับ ขายอุปกรณ์เกมและอุปกรณ์ขายอุปกรณ์ IT และอุปกรณ์เกมนะครับ ก็แชทมาได้ครับ หรือเข้าไปสั่งในแอปพลิเคชันของ lazada ก็ง่ายกว่าครับ ก็จบคลิปถึงเท่านี้นะครับ